สวัสดีประดู
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดี ประดูชื่อจริงชื่อฟา
อัมพา อัมพาภาวิเชียร
ก็วันนี้ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบเอาความห่วงใยของท่านรัฐมนตรีแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นแล้วก็ท่านเลขาธิการสำนักงานแรงงานประกันสังคมท่านทศพลจิตตวงศ์วิมานเนาะ
จ้า
แล้วก็ มาเยี่ยมเพราะว่า
ขอบคุณมากจ้า
ประดุจเป็นผู้ประกันตนมาตราอะไรครับ
40 จ้า
มาตรา 40แล้วก็ อาการป่วยประดุจเกิดจากการเข้ารับการผ่าตัดข้อสะโพกเสื่อม
ว่า สะโพกข้อ ต่อกระดูก
วันนี้เดี๋ยวจะชี้แจงสิทธิประโยชน์นะว่าได้อะไรไปบ้างแล้วเนาะก็ประดูนอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่14ตุลาถึงวันที่25ตุลา63เป็นระยะเวลากี่วันครับ
12 วัน
12วันได้ค่าขาดรายได้วันละ
ก็
300 บาท
300 บาท
ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วเป็นเงิน 3,600 บาทนะครับแล้วก็หมอให้มานอนต่อที่บ้านตั้งแต่วันที่26ตุลา
จ้ะ ต้องรักษาที่บ้านต่อนะ
63 ถึงวันที่ 31ธันวาคมปี63เนาะแล้วก็ถ้าครบกำหนด31ธันวาคมปี63นี้แล้วเนี่ยก็จะได้ค่าขาดรายได้เนาะจากการนอนที่บ้านวันละ200 บาทซึ่งสำนักงานประกันสังคมก็จะโอนค่ารักษาค่าขาดรายได้ที่เหลือให้ทั้งหมดนะครับ
เนี่ย
แล้ววันนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
มันจะเข้าดีขึ้นแล้วจะไม่กล้ายกของนะพอเดินตรงนั้นนั่นข้างนี้มันทับไปมันก็พาล้มทั้งหมด แต่ว่ามันก็ดีขึ้นเยอะดีกว่าที่ว่าไม่เดินเลยแต่ก่อนเนี่ย
อยากให้ประดูนพูดนิดนึงว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่
โอ้
ประกันตนมาตรา 40
ยสุดยอดเลยที่ตายกัน แค่ว่าไปหลงได้3 เดือนคุ้มครองทันทีใครจะไม่ดีใจอะหนู แย่แล้ว
นะครับมันช่วยได้เยอะไหมครับ
แล้วมันช่วยได้เยอะสิเพราะว่าไงเราตามภาษาที่คนก็ไม่ใช่คนแก่แล้วรายได้ก็ไม่มีมาขาดรายได้แล้วตรงนี้มาช่วยเขาดีใจไหมล่ะ มันได้ช่วยน้อยด้วยนั้นนะพูดถึงว่า3 เดือนเนี่ยเราก็ มันก็ได้อยู่สำหรับคนแก่
90 วันเลยนะเพราะมานอนต่อที่บ้าน
90 วันจ้ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้ประดูเนี่ยเชิญชวนชาวบ้านที่ยังไม่ได้สมัครมาตรา40สักนิดหนึ่งครับ
เอาหนังสือมาชวนไปไล่คนแล้วที่ว่าได้ไปหลงแล้วก็อยากให้หลงกันคือว่าเราได้ผลแบบนี้ บอกเลยว่า3 เดือนคุ้มครองว่าหลงเวลาลงท้าย3 เดือนพาตัดทันทีหลังไม่รู้ว่าเราจะเจ๊กมันทันทีถ้าได้มันปรึกษา ไม่ปิ้งก็ปิ้งอ่ะเอ้าได้ค่าคุ้มครองแล้วเอ้าก็ดีไหมล่ะว่า ดีที่สุดแบตซี่เลยแหละ
ก็สรุปว่าใครยังไม่ได้สมัครก็ให้มาสมัครกัน
ก็อยากจะให้มาสมัครกันนะมันรู้ว่าใครก็ได้ นึกว่าที่ว่าไม่เกิน65นะ
ใช่ครับ
ไม่เกิน65มาเลย รับตั้งแต่18ขึ้นไปแล้วมั้ง
15 ถึง 65 ปี
15 ถึง 65 ปีนะดีที่สุดแล้วคนเราอย่าประมาทชีวิตนะเจ็บตอนไหนไม่รู้พลาดทางตอนไหนไม่รู้
ถึง 65 ปี
นะไม่จริงนะคือทำตัวนี้ดีที่สุดจะต้องลงของบุญเจอนี่แหละ
ครับ
ลงมาเยอะแล้วกันจนหมดคาดมิ่นไปอะไรแล้วก็คนนี้มันชราภาพก็แล้วก็มาทำตัวนี้ได้ดีใจที่สุดเลยเนี่ย
ก็สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้ป้าดูหายไวๆเนาะ
จ้า
แล้วเราก็มีของที่ระลึกมาเยี่ยมเยียนป้าดูเล็กๆน้อยๆนะครับ
ก็ขอบคุณมากมายก็ฝากขอบคุณผู้จัดการผู้อำนวยการธนาคารด้วยนะท่านรัฐมนตรีด้วยนะ
ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีท่านเลขาธิการ
ทุกท่านแหละที่ให้ความสนับสนุนเอื้อเฟื้อคนแก่ๆพูดถึงว่าตั้งเด็กตั้งแก่15 ถึง65 ปีมาได้เลยนะ ตั้งแต่100 200 300เลย100เดี๋ยวนี้มีไหม
70 100 300
100 300นะมาเลยไม่ใช่เงินแพงเดี๋ยวได้ค่าคนแก่ก็ลงได้ราคาคนแก่600ลง 300น่ะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราจ้ะ
ใช่ครับใช่ครับ อ่ะ โอเคครับ น้องชายรูปยิ้มหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ก้าวไปด้วยกันบนทางข้างหน้า ให้เธอรีบหาพึ่งพากันได้ อยากจะเป็นคนที่เดินเคียงข้างให้เธอ